เอาละครับก็สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบเล่นเกมทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends Wild Rift กันอีกเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมาอัปเดต patch ใหม่นะครับเกี่ยวกับการปรับสมดุลแชมเปี้ยนนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่า patch นี้นะครับมีการปรับแบบมีแต่ตัว meta ทั้งนั้นเลยนะมีแต่ตัวโกงๆทั้งนั้นเลยที่มีการปรับนะครับผมซึ่งมีการปรับอยู่ทั้งหมดเนี่ย7ตัวด้วยกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะมีแชมเปี้ยนตัวไหนบ้างนะครับที่ถูกปรับให้โหดขึ้นเราอ่อนลงบ้างนะครับโอเคจัดไป ตัวแรกที่มีการปรับนะฮะนั่นก็คือตัวของ Aurelion Sol หรือว่ามังกรดวงดาวนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ครับเมื่อ patch ที่แล้วเนี่ยนะครับเขามี win rate ที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะตอนนี้ก็ได้มีการปรับไปนะครับโดน nerf ไปเต็มๆเหมือนกันนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็ได้มีการปรับในส่วนของ skill ที่1นะครับแล้วก็ skill ที่3นะครับสำหรับ skill ที่1เนี่ยนะครับจะมีการแก้ bug นะก็คือว่าเขาเนี่ยเวลาเขากดใช้ skill ที่1เนี่ยเขาจะไม่ได้รับความเร็วเคลื่อนที่ 20% อีกแล้วนะฮะส่วน skill 3นะครับมีการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ติดตัวสูงสุดเนี่ยนะครับก็คือ skill ที่3เนี่ยนะครับจะเป็น skill ที่ใช้แบบบินออกไปเนี่ยก็จะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ใช่ไหมนี่แหละนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่อันนี้แหละนะครับเขามีการลดลงนะจากเดิมเนี่ย 40% นะครับถูกลดลงมาเหลือแค่ 20% เองอะนะครับคิดดูว่าหายไปแบบครึ่งต่อครึ่งเลยอะนะฮะบอกได้เลยว่า skill ที่ 3 ของเขาเนี่ยนะครับแบบมันช้าลงแบบได้อย่างชัดเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเรียกได้ว่าโดน nerf ในเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับแต่ว่าเรื่อง damage เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับมีการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาเท่านั้นนะสำหรับตัวของ Aurelion Sol นะฮะ ตัวที่2นะครับกับเอเวอรีนนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้นะครับเอเวอรีนเนี่ยเอามายืน mid lane กันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าติด meta mid lane ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะด้วย skill ของเขานะครับมีหายตัวด้วยนะครับ skill ก็ค่อนข้างโกงนะครับกินเลนชาวบ้านเขาได้ดีมากๆเลยนะใน mid lane เนี่ยนะครับสำหรับเอเวอรีนสาย mid lane เนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะโดน nerf แล้วนะครับผมสำหรับสายเอามายืน mid lane เนี่ยนะฮะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับได้มีการ nerf ลงไปนะฮะ nerf ลงแค่ skill เดียวเท่านั้นนะครับก็คือ skill ที่ 1 ของเขานั่นเองนะครับสำหรับ skill ที่1เนี่ยนะครับมีอัตราค่าพลังเวทที่ลดลงนะจาก 0.5 เป็น 0.45 นะครับแล้วก็ได้มีการเพิ่มการ stack mana ของ skill เนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ย skill เนี่ยมันจะกิน mana อยู่ที่ 25 30 35 40 นะครับถูกเพิ่มใหม่เป็น 30 35 40 45 นะครับโดยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 5 หน่วยนะสำหรับ mana นะครับอัตราการกินของเขานะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความเสียหายต่อ minion เนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายต่อ minion เนี่ย 100% เลยนะครับถูกปรับใหม่เป็นนะให้มันขึ้นตามเลเวลของ skill นะครับ35 40 45 50% นะสำหรับความเสียหายเนี่ยนะครับให้มันขึ้นตามเลเวลของ skill นะครับบอกได้เลยว่า skill ที่ 1 ของเอเวอรีนเนี่ยนะครับพลังเวทลดลงกิน mana เยอะขึ้นนะครับแถมสร้างความเสียหายต่อ minion เนี่ยได้เบาลงด้วยนะฮะบอกได้เลยว่าถ้าเอามายืน mid lane เนี่ยนะครับ ดัน creep ได้เบาลงได้ช้าลงแน่นอนเลยนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับส่วน skill อื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับนะมีการปรับแค่ skill เดียวเท่านั้นนะสำหรับตัวของเอเวอรีนนะครับสำหรับสาย jungle เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ ตัวต่อมานะครับกับกรากัสพ่อใหญ่ขี้เมาตัวนี้นะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็โดน nerf ไปเต็มๆเลยนะครับแล้วก็โดน nerf 2 patch ซ้อนเลยนะครั้งก่อนก็ nerf ครั้งนี้ก็ nerf ลงไปอีกแล้วนะครับเพราะอะไรถึง nerf นะครับก็เพราะว่าแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับมันยืนเลนได้ดีเกราะมันเยอะนะครับ damage ก็แรงด้วยนะเขาถึง nerf ลงไปนะครับ สำหรับการ nerf นะครับได้มีการปรับในส่วนของเลือดพื้นฐานนะครับพลังชีวิตต่อเลเวลนะครับแล้วก็มีการปรับในส่วนของ skill ติดตัวนะครับแล้วก็ skill ใช้ skill ที่ 1 ของเขานะครับสำหรับค่า status พื้นฐานเนี่ยนะครับมีการปรับพลังชีวิตต่อเลเวลนะมีการปรับให้มันลดลงนะครับจากเดิมเนี่ย125นะครับถูกปรับลดลงมาเหลือแค่115 เท่านั้นนะครับแล้วก็ skill ติดตัวของเขานะครับ skill ติดตัวของเขาเนี่ยจะมี cooldown ที่เพิ่มขึ้นนะจาก 7 วินาทีเป็น 8 วินาทีนะครับผม skill ที่1นะครับมีการเพิ่มการที่แตก mana นะครับจากเดิมเนี่ย skill ที่1เนี่ยมันจะกิน mana อยู่ที่ 55 60 65 70นะครับถูกเพิ่มขึ้นมาเป็น 65 70 75 80นะฮะเพิ่มขึ้นมาโคตรเยอะเลยนะครับประมาณ 10 หน่วยอะนะครับผมแล้วก็ skill ที่1เนี่ยนะครับมีการลดความเสียหายต่อ minion ลดลงนะก็คือว่า skill ที่1เนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายใส่ minion อยู่ที่ 70% นะครับถูกปรับลดลงมาเหลือแค่ 50% เท่านั้นนะครับบอกได้เลยว่ากากัสใน patch นี้นะฮะเลือดต่อเลเวลเนี่ยลดลงนะครับแถม skill ติดตัวของเขาเนี่ยนะครับฟื้นฟูได้ช้าลงด้วยนะครับแถม skill ที่ 1 ของเขาเนี่ยนะครับกิน mana เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ความเสียหายต่อ minion เนี่ยลดลงด้วยนะฮะเรียกว่าโดน nerf ไปเต็มๆเหมือนกันเลยนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับสำหรับกากัสใน patch นี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูแชมเปี้ยนตัวต่อไปกันนะครับผม เอาอีกแล้วนะครับสำหรับพ่อใหญ่ตาบอดพ่อใหญ่ลีซินของเรานั่นเองนะฮะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็ได้มีการ nerf ลงไปอีกแล้วนะฮะเรียกได้ว่าโดน nerf ไป2 patch ซ้อนเลยนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ครั้งก่อนก็ nerf นะครับครั้งนี้ก็ nerf นะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ nerf หนักเยอะเหมือนครั้งก่อนนะครับครั้งก่อนนี่ถือว่าเยอะมากนะครับครั้งนี้ได้มีการ nerf แค่ skill เดียวเท่านั้นก็คือ skill ที่ 1 นั่นเองนะครับผมสำหรับ skill ที่1เนี่ยนะครับได้มีการลดระยะเป้าหมายนะครับจาก 11 เหลือ 10 นะครับ แล้วก็ skill ที่1เนี่ยนะครับได้มีการลดความเสียหายพื้นฐานนะครับ จากเดิมเนี่ยความเสียหายพื้นฐานเนี่ยมันจะอยู่ที่ 60 100 140 180 นะครับ ถูกลดลงมาเหลือแค่ 55 90 125 160 นะครับ ลดลงมาโคตรเยอะเลยนะสำหรับ damage เนี่ยถือว่าเยอะนะ บอกได้เลยว่าหลังจากที่ปรับไปใน patch นี้นะครับพ่อใหญ่ลีซินของเราเนี่ยนะครับระยะของ skill สั้นลงนะฮะ damage ก็ลดลงแน่นอนเลยนะครับสำหรับ skill ที่ 1 ของเขานะฮะส่วน skill อื่นเนี่ยก็ยังปกติดีอยู่นะครับไม่ได้มีการปรับนะครับมีการปรับแค่ skill ที่ 1 เท่านั้นนะครับสำหรับพ่อใหญ่ลีซินของเรา ตัวต่อมานะครับกับแม่นางฟอร์จูเนอร์นะครับแม่นางฟอร์จูเนอร์ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ damage แม่งจัดมากเลยตั้งแต่ต้นเกมนะ damage คือแม่งแรงแรงมากเลยอะต้นเกมอะนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็โดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดน nerf ในส่วนของ skill ที่1นะครับกับ skill ที่2นะครับ skill ที่1เนี่ยนะครับได้มีการลดในส่วนของ damage พื้นฐานของ skill ลงนะครับจากเดิมเนี่ย damage ของเขาจะอยู่ที่ 30 60 90 120 นะครับถูกปรับใหม่เป็น 20 50 80 110 ตามเลเวลของ skill เลยนะฮะเรียกได้ว่าลดลงมาจากเดิมเนี่ยประมาณ 10 หน่วยนะสำหรับ damage ของ skill ที่1นะครับส่วน skill ที่2นะครับ skill ที่2เนี่ยนะครับได้มีการลดความเร็วในการโจมตีนะครับก็คือ skill ที่2เนี่ยจะมีความเร็วในการโจมตีด้วยใช่ไหมนะครับก็คือ skill ที่2เนี่ยนะครับความเร็วในการโจมตีอันเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 40 60 80 แล้วก็ 100% นะครับถูกปรับใหม่เป็น5 30 50 70 90% นะครับเรียกได้ว่า skill ที่2เนี่ยนะครับความเร็วในการโจมตีเนี่ยลดลงมาประมาณ 10%เลยนะฮะบอกได้เลยว่าเจ้ามิสฟอร์จูเนอร์เนี่ยนะครับโดน nerf ทั้ง damage โดน nerf ทั้งความเร็วในการโจมตีนะฮะมารอดูกันว่าตัวเนี้ยนะครับ จะเล่นได้อีกหรือเปล่านะครับเล่นได้หรือเปล่านะครับมารอดูกันนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับแม่นางมังกรชัยวนาของเรานะฮะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็โดน nerf ไปเต็มๆเหมือนกันนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็ได้มีการ nerf ในส่วนของค่า status พื้นฐานนะครับ skill 1 skill ที่ 2 แล้วก็ ultimate เนี่ยมีการ nerf ลงหมดเลยนะสำหรับค่า status พื้นฐานนะครับมีการลดเกราะของเขาลงไปนะเกราะพื้นฐานของเขาเนี่ยถูกลดลงจาก 45 เหลือ 40 หน่วยนะครับแล้วก็ skill ที่1เนี่ยเวลาเราฆ่ามังกรดินได้เนี่ยนะครับมันก็จะ buff slow ให้กับ skill ที่1นะจากเดิมเนี่ยมันจะ buff ให้อยู่ที่ 60% นะครับถูกลดลงมาเหลือแค่ 40% เท่านั้น skill ที่ 2 ลด damage พื้นฐานลงจากเดิมเนี่ย damage พื้นฐานของเขาจะอยู่ที่ 25 45 65 85 นะครับถูกลดลงมาเหลือแค่ 25 40 55 70 นะครับผมนะครับแล้วก็ ulti ของเขานะครับ ulti ของเขาเนี่ยเวลาเราฆ่ามังกรน้ำได้เนี่ยนะครับก็คือเขาจะ buff skill ที่ 4 ให้นะจะได้รับโบนัสพลังชีวิตในร่างมังกรนะครับซึ่งก็พลังชีวิตตรงนี้แหละนะครับได้มีการปรับลดลงนะจากเดิมเนี่ย150 250 350 หน่วยนะครับถูกปรับลดลงมาเลยแค่100 150 แล้วก็ 200 หน่วยนะครับเรียกได้ว่าโบนัสพลังชีวิตจากการ buff เวลาเราฆ่ามังกรได้เนี่ยลดลงอย่างมากเลยนะครับในช่วง late game ทำให้แม่นางมังกรใน patch นี้นะครับผมเกราะลดลงนะครับแถม buff ต่างๆ เวลาเราฆ่ามังกรได้เนี่ยนะครับก็คือมันจะได้น้อยลงด้วยนะครับแถม skill ที่2เนี่ย damage ก็ลดลงด้วยนะครับผม ตัวต่อมานะครับกับพ่อใหญ่วูคองของเรานั่นเองนะครับสำหรับพ่อใหญ่วูคองเนี่ยนะครับเพิ่ง buff ไปแท้ๆเลยนะฮะตอนนี้ก็โดน nerf ไปอีกแล้วนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับโดน nerf ไป2 skill นะก็คือ skill แรกเลยก็คือ skill ที่ 2 ที่มีการ nerf ไปนะครับ skill ที่2เนี่ยนะครับมีการลดสถานะการล่องหนนะครับจาก 1.5 วิเหลือ 1 วินะครับแล้วก็ได้มีการลดความเสียหายของร่างโคลนของเขานะครับจากเดิมเนี่ยร่างโคลนของเขาเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 50% ในทุกเลเวลนะครับถูกปรับใหม่เป็น 20 30 40 50% นะครับให้มันขึ้นตามเลเวลของ skill นั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill ที่ 3 ของเขานะครับลดโบนัสความเร็วในการโจมตีของ skill ที่ 3 ของเขาในช่วงต้นเกมลงนะครับจากเดิมเนี่ย skill ที่ 3 เนี่ยมันจะมีโบนัสความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 35 40 45 50% นะครับถูกปรับใหม่เป็น 15 35 45 แล้วก็ 55%นั่นเองนะครับผมทำให้ skill ที่ 3 ของวูคองนะครับความเร็วในการโจมตีจะลดลงนะครับในช่วงต้นเกมนะครับแต่ว่าความเร็วในการโจมตีจะไปเพิ่มขึ้นมากนะครับในช่วง late game นะครับเมื่อเทียบกันกับ patch ที่แล้ว ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการปรับสมดุลแชมเปี้ยนนะฮะเรียกได้ว่าโดน nerf กันยกใหญ่เลยนะฮะ7-8 ตัวเลยนะครับสำหรับ patch นี้นะฮะนอกนั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีการ nerf ไอเทมยอดฮิตของสิ่งนักบู๊ทั้งหลายแหล่นะครับกับ Guardian Angel นะครับผมสำหรับ Guardian Angel เนี่ยนะครับมีการปรับใหม่นะก็คือจะมีราคาที่แพงขึ้นนะครับจาก 2,800 ทองเป็น 3,100 ทองนะครับ มีการเพิ่มค่ารวมไอเทมนะครับจาก 400 ทองเป็น 700 ทองนะครับ แล้วก็ได้มีการลดพลังโจมตีของไอเทมนะครับจาก 45 เหลือ 40 นะครับ แล้วก็ได้มีการเพิ่มเวลา cooldown ในการคืนชีพนะฮะจาก 180 วินาทีเป็น 210 วินาทีนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะฮะ โอเค ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปปรับสมดุลแชมเปี้ยนใน patch ล่าสุดนี้นะครับเรียกได้ว่า nerf ไปแบบโคตรเยอะเลยนะสำหรับ patch นี้นะครับโอเคนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็หากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ